วรรคที่สาม พลกถา ว่าด้วยพละกำลัง หกร้อยเก้าสิบหก สกาวาทีถามว่ากำลังของพระตถาคตทั่วไปแก่พระสาวกหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า กำลังของพระตถาคต ก็คือกำลังของพระสาวก กำลังของพระสาวก ก็คือกำลังของพระตถาคตหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หกร้อยเก้าสิบเจ็ด สกาวาทีถามว่า กำลังของพระตถาคตทั่วไปแก่พระสาวกหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า กำลังของพระตถาคตอันนั้น กำลังของพระสาวกก็อันนั้นแหละ กำลังของพระสาวกอันนั้น กำลังของพระตถาคตก็อันนั้นแหละหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หกร้อยเก้าสิบแปด สกาวาทีถามว่า กำลังของพระตถาคตทั่วไปแก่พระสาวกหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า กำลังของพระตถาคตเช่นใด กำลังของพระสาวกก็เช่นนั้น กำลังของพระสาวกเช่นใด กำลังของพระตถาคตก็เช่นนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หกร้อยเก้าสิบเก้า สกาวาทีถามว่า กำลังของพระตถาคตทั่วไปแก่พระสาวกหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บุรพประโยค บุรพจริยา การกล่าวธรรม การแสดงธรรมแห่งพระตถาคต เป็นเช่นใด บุรพประโยค บุรพจริยา การกล่าวธรรม การแสดงธรรม แห่งพระสาวก ก็เป็นเช่นนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น